เชิญท่าน อนุศักดิ์คงมาลัยครับ
กราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพกระผมอนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ที่ยื่นเรื่องด่วนเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมทั้งหมด6ฉบับที่เสนอเข้ามานะครับ ถือว่าเป็นความ งดงามของความแตกต่างนะครับเป็นความแตกต่างที่อยู่บนความต้องการ อยู่บนความประสงค์ของกลุ่มแต่ละกลุ่ม ที่บรรยากาศอาจจะทำให้ดูเหมือนกับเป็นกลุ่มที่มีหลายขั้วแล้วก็มีทั้งสองขั้วรวมทั้งมีกลุ่มกลางๆด้วย ในความแตกต่างเหล่านี้ในความเป็นจริงพี่น้องประชาชนคงจะเห็นว่า บอกว่ารัฐธรรมนูญต้องแก้ แล้วจะต้องแก้อะไรบ้างนะครับในฉบับที่1ก็ต้องบอกว่าแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 ในกรรมวิธีและสัดส่วนที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนกับยื่นกุญแจให้เข้าไปแก้ ในฉบับที่2ด้วยนะครับแต่ว่ามีแตกต่างกันฉบับที่3คือการยกเลิก การทำหน้าที่ ในการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดของวุฒิสภานะครับในด้านการปฏิรูปประเทศและการยุทธศาสตร์ติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติรวมทั้งมาตรา 271 ที่ จะต้องยกเลิกในเรื่องของการที่ให้วุฒิสภามีส่วนร่วมในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับความผิดตำแหน่งหน้าที่ราชการ ถัดมาก็จะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 159 ในการเลือกนายกนะครับหรือว่าไปยกเลิกมาตรา 272 ในการ หน้าที่อำนาจของวุฒิสภาในการเลือกนายก 5 ปีแรกนะครับที่ได้กล่าวขวัญกันมาพอสมควร ในฉบับที่ 5 ก็คือยกเลิกมาตรา 279 คือรับรองการกระทำของคสช.และอันฉบับที่ 6 เป็นเรื่องของการกรรมวิธีในการเลือกตั้งนะครับซึ่งก็จะมีความเห็นที่หลากหลายแม้กระทั่งในทางเทคนิค อันดับที่ 6 เองการดูเรื่องของกรรมวิธีในการเลือกตั้งก็ยังมีความแตกต่างและหลากหลายเพราะว่าประเทศเราครับท่านประธานครับผ่าน การ วนเวียนนะครับหมุนเวียนในของกลุ่มที่ขึ้นมามีอำนาจในแต่ละขั้วนะครับแล้วก็ถกเถียงโต้เถียงกันมาโดยตลอดนะครับ แล้วในการโต้เถียงถกเถียงมานั้นเนี่ยก็อยู่บนพื้นฐานของการใช้คำพูดที่ว่าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน นะครับโดยมีประชาชนเป็นพื้นฐานประชาชนเป็นเป้าหมายแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นประชาชนคนกลุ่มใด ของผู้แทนกลุ่มใดแต่แน่ๆเราต่างก็มีประชาชนเป็นเป้าหมายของเราเช่นเดียวกันเพราะสมาชิกวุฒิสภาถูกกำหนดหน้าที่ให้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ใครจะบอกว่าเราไม่ยึดโยง เราก็บอกว่าเราไม่ยึดโยงกับคะแนนเสียงเลือกตั้ง แต่เรายึดโยงกับประชาชน กระผมเองนั้นมาจากสวใน50คน ที่มาจากการเลือกกันเองตามมาตรา107ซึ่งเป็นการดำเนินการโดยปกติโดยไม่ต้องมีมาตรา269แต่เมื่อมีมาตรา269เราก็ได้มาทำงานร่วมกันกับพี่ๆน้องๆผู้ทรงคุณวุฒิที่ถูกคัดเลือกมาอีก200คนและทำหน้าที่เพียงแค่5ปีเท่านั้นตอนนี้ผ่านไปปีกว่าแล้วเหลืออีก3ปีเศษก็จะหมดแล้ว ท่านประธานครับ การที่จะแก้ไขตอนนี้ต้องทราบก่อนนะครับว่าในมาตรา270 271ทำหน้าที่อะไรกันบ้างสว นอกจากจะทำหน้าที่อำนาจตามพระราชบัญญัติตามที่บัญญัติไว้ในให้วุฒิสภามีหน้าที่ติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศให้บรรลุเป้าหมายตามหมวด16การปฏิรูปประเทศ แน่นอนครับท่านประธานครับ การปฏิรูปประเทศต้องทำเพราะกลไกของบ้านเมืองนั้นมีความบกพร่องกลไกราชการมีปัญหากฎหมายหลายกฎหมายซ้ำซ้อนพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องนั้นตรงไปตรงมาชัดเจน ดังนั้นการแก้ปัญหาเรื่องราวเหล่านี้มาตั้งแต่หลังยุค 14 ตุลา 6 ตุลาเป็นต้นมา วนเวียนอยู่กับเรื่องเหล่านี้บนพื้นฐานของปัญหาของพี่น้องประชาชน แต่คนแต่ละกลุ่มที่ขึ้นมามีอำนาจและได้ใช้อำนาจนั้น ก็จะถูกกล่าวหากับคนอีกกลุ่มหนึ่งเสมอไป แต่ที่จริงอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าจะมีคนบางกลุ่ม ได้รับประโยชน์อย่างมากมายเจริญเติบโตขึ้นผิดหูผิดตามีความร่ำรวยเกิดขึ้นผิดหูผิดตาดังนั้น การจะวางแผนให้กับประเทศชาตินอกจากการปฏิรูปประเทศในการแก้ปัญหาเฉพาะ5ปีนี้ ยังต้องวางแผนในเรื่องของการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนั้นไม่ได้หมายความว่าจะแก้ไขไม่ได้ ยุทธศาสตร์ 6 ด้านชัดเจนนะครับมั่นคงมีความสามารถในการแข่งขันในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ที่มีความเจริญเติบโตและสามารถแข่งขันกับชาวบ้านได้ ไม่ต้องมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันเองอยู่จนถึงทุกวันนี้ สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมให้กับพี่น้องประชาชน สร้างการเจริญเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและปรับปรุงสมดุลของภาครัฐซึ่งเป็นปัญหาหลัก ดังนั้นในมาตรา 270 271 นี้นะครับหน้าที่ของ วุฒิสภาในการดำเนินการจึงได้ส่งผลให้ในปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีผลงานในการที่จะ ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติของภาครัฐนะครับท่านประธานครับ รวมทั้งการวิเคราะห์รายงานความคืบหน้าในการดำเนินงานตามแผนการปฏิรูปประเทศ 12 ด้าน หนาปึกเลยครับ รายละเอียดชัดเจนครับ ถ้าหากว่าท่านไม่เข้าใจสามารถมาศึกษาได้ปัญหาของพี่น้องประชาชนทั้งนั้น ทุกปัญหา ถูกบรรจุไว้ในนี้ทั้งหมด แล้วมีการต่อว่ากันด้วยว่าหน่วยงานใด ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ดำเนินการตามที่วางเอาไว้ หน่วยงานใดไปตั้งงบประมาณในลักษณะที่เป็นปฏิรูปเป็นยุทธศาสตร์แต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆก็มีการต่อว่าต่อขานกันมีการเตือนกันมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็ติดตามกันบางครั้งก็อาจจะดูหนักหน่วงด้วยซ้ำไปแต่ว่าหน่วยงานเหล่านั้นข้าราชการเหล่านั้นเขาก็ทำงานอยู่บนหน้าที่ของเขานะครับ ดังนั้นกระบวนการทั้งการติดตามการปฏิรูปประเทศและการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติยังดำเนินการอยู่ต่อเนื่องและที่สำคัญก็คือบอกว่าสมาชิกวุฒิสภาไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนแต่สมาชิกวุฒิสภาลงไปพบประชาชน แล้วลงไปเห็นด้วยว่าปัญหาบางปัญหาแก้ปัญหาด้วยการเมืองไม่ได้ มันจะต้องเป็นการแก้ปัญหาเชิงระบบ และ มีพี่ๆน้องๆสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านนะครับที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในการดูแลในระบบต่างๆที่มีอยู่และใช้โอกาสใน5ปีนี้เท่านั้นในการแก้ไขปัญหาในเชิงระบบหลังจากนี้ไปอีก3ปีกว่าการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาก็จะมาจากการเลือกกันเองของ ผู้คนที่สมัครเข้ามาและ รายชื่อองค์กรส่งเข้ามาดังนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่จะมาอ้างอิงถึงในส่วนของมาตรา 271 272 นี้เนี่ยนะครับท่านประธานครับ ยังต้องไปศึกษาอีกครับว่าที่เขาทำมาเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมยึดโยงประชาชนจริงไหมแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนจริงไหมสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือว่าปัญหาก็คือ อำนาจของวุฒิสภาที่จะเข้าไปดูแลในส่วนของการออกพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศแล้วรวมไปถึงเรื่องของ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ การ ควบคุมการทุจริตคอร์รัปชัน การทำผิดในหน้าที่ราชการซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลติดตามเอาใจใส่เป็นอย่างดี ดังนั้นอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าสิ่งต่างๆที่สมาชิกวุฒิสภากำลังดำเนินการอยู่นี้เนี่ยเป็นการไปสืบทอดอำนาจให้ใครไม่ใช่แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแก้ปัญหาเชิงระบบไม่มะงุมมะงาหราแก้ปัญหาน้ำแล้งทีแก้น้ำแล้งน้ำท่วมทีแก้น้ำท่วมแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบนั้นเมื่อไหร่ก็ไม่จบเพราะยังมีปัญหาการคุกคามจากสิ่งแวดล้อมปัญหาการคุกคามจาก ต่างประเทศ ท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญปี 2560 ให้สิทธิและเสรีภาพแก่ปวงชนชาวไทยอย่างสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นมาตราตั้งแต่ 25 ถึง 49 และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตราหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ การให้สิทธิของชุมชน และบุคคลในมาตรา 41 สิทธิบุคคลและสิทธิชุมชนต้องทราบและเข้าถึงข้อมูลจากหน่วยงานรัฐสามารถร้องทุกข์ต่อหน่วยงานรัฐและรับแจ้งผลการพิจารณา มีเสรีภาพในการรวมกันเป็นสมาคมสหกรณ์สหภาพองค์กรชุมชนหรือหมู่คณะอื่นๆ แล้วจะไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่ได้ นะครับเว้นแต่จะไปกระทบกระเทือนความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชน ดังนั้นสิทธิชุมชนที่จะดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูส่งเสริมภูมิปัญญาในท้องถิ่นการจัดการบำรุงรักษาและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติที่เขามีอยู่การเข้าชื่อเสนอแนะหน่วยงานของรัฐการจัดระบบสวัสดิการชุมชนกำลังได้รับการดูแลจากสมาชิกวุฒิสภา ให้เข้าไปสนับสนุนพระราชบัญญัติ สภาองค์กรชุมชน ซึ่งตราขึ้นมาเมื่อปี 2551 พระราชบัญญัติฉบับนี้ชี้ให้เราเห็นว่าเราแก้ปัญหาแม้กระทั่งมีการกระจายอำนาจลงไปสู่ท้องถิ่นแล้วก็ยังคงมีข้อบกพร่องข้อติดขัดเพราะอำนาจที่ประชาชนมีอยู่แท้จริงไม่ใช่อำนาจเป็นเพียงแค่การไปลงคะแนนเสียงในวันเลือกตั้งเท่านั้น แต่ประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชนจริงๆต้องเป็นประชาธิปไตยแบบการมีส่วนร่วมและเป็นการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นเพียงไปตามกระแส ดังนั้น การทำงานของวุฒิสภาในปีเศษที่ผ่านมา ทำหน้าที่นี้อย่างเต็มกำลังครับ ยึดโยงกับประชาชนครับ ยึดโยงกับปัญหาของประชาชนครับ โดยยึดโยงโดยนำเอามาแก้ไขกับปัญหาเชิงระบบครับ ดังนั้นเมื่อรู้ประเด็นรู้สาเหตุรู้ปัญหารู้ข้อจำกัดก็ต้องเร่งแก้ไขครับการที่จะไปยกเลิกแนวทางหรืออำนาจที่วุฒิสภามีอยู่ก็เท่ากับว่าเป็นการไประงับยับยั้งการแก้ไขปัญหาของประชาชน ดังนั้นการอภิปรายการ แก้ปัญหาอย่าแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหาหรือกล่าวหาคนอื่นว่าไม่ได้เห็นด้วยกับตนนั้นเป็นผู้ที่เป็นศัตรูทั้งหมดในขณะที่จะมาขอคะแนนเสียง อย่าปลูกฝังความคิดเกลียดชังทำลายล้างระบบอาวุโส ซึ่งเป็นระบบที่มีความอบอุ่นของประเทศไทยนะครับ ความหลากหลายทางสังคมยุคใหม่ที่ไม่สร้างสรรค์อย่านำเอามาใช้สิทธิเสรีภาพที่ไร้ขอบเขตนะครับที่เกินเหตุและขาดหลักเหตุผลการใช้สื่อยุคใหม่ในการทำลายล้างสร้างข่าวเท็จข่าวลือปลุกปั่นอารมณ์และเพิ่มความร้าวฉานให้กับเยาวชนคนไทยที่กำลังเกิดขึ้นลดทอนศักยภาพของประเทศเราโดยตรงเหมือนไก่ที่จิกกันเองและทำให้ทุกคนแพ้หมดทั้งสิ้นดังนั้นท่านประธานครับกระผมจึงขอกราบเรียนว่า พี่น้อง ในเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนทั่วประเทศ ท่านเห็นด้วยครับบางส่วนอยากให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ อยากจะให้ เห็นด้วยกับการแก้ไขบางมาตรา เขาอยากจะเลือกสวด้วยตนเอง แต่เขาก็เสียดายงบประมาณ เขาอยากจะทำอะไร ให้ ตรงตามความต้องการที่จะไม่ให้ถูกพรรคการเมืองครอบงำ ทำยังไงจึงจะทำให้สร้างพรรคการเมืองภาคพลเมืองนะครับดังนั้น ผมขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธานเป็นกรณีสุดท้ายนะครับว่า กระผม จะมีโอกาสโหวตให้แก้ไขได้นะครับทุกๆรายการแต่ต้องผ่านหลักการจากการรณรงค์สร้างองค์ความรู้แก่พี่น้องประชาชนก่อนแต่สำหรับวันนี้ผมขอยังไม่รับทั้งหมดครับขอบพระคุณครับ